ีกูก็เสียหลอมขึ้นมาเออเอาเวนชิบหายละอ่ะหกเลิศเธอเลยเขาเนี่ยอ่ะใครจะรับผิดชอบฮะกูไม,ไม่รู้นะดิปซี่ทำทับบี้คัสตาร์หกใส่เก้าอี้เต็มไปหมดเลยมึงก็เห็นนี่จะมาบอกกูทำไมเฮ้ยอีกอย่างนึงคือกูจะแดกยังไงอะ่ะ สมนน้หาทิงกี้วิงกี้ลาล่าและโพก็นั่งอยู่ที่เก้าอี้ทับบี้ของตัวเองอ่ะาแล้วกลัวแต่ดิปซี่ไม่อยากนั่งลงเลยม,มึงรู้ได้ยังไงว่ากูไม่อยากนังกูอยากนั่งใจจะขาดอยู่เลยดิปซี่ไม่อยากนั่งทับทับบี้คคสตาเนี่ะกูบอกว่ากูอยากนั่งใจจะขาดแต่กูนั่งไม่ได้นะไอสัตว์เอ้ยแล,เลนเหมือนขี้เลย อ่ะตามใจมึงแล้วกันออ่่ะะยังไงทีนี้อ่ะบอกกูหน่อยดินี่มันขี้ชัดชัดดีบซี่ไม่มีที่อื่นนั่งแล้วบ้านทั้งบ้านแม่งมีเก้าอี้แค่ตัวเดียวหรือไงวะเฮ้ยช่างหัวแม่งีให้มันนั่งนอกบ้านไปมึงเป็นเพื่อนนั้นลาล่าดีบที่นั่งบนเก้าอี้ทับบี้ของลาล่าเอ้าโวยกูอีกเอชิบหายละเอากูต้องลุกให้มันนั่งใช่บเง้ยเอามานั่งมานั่งแล้วสัตว์เอ้ยอกูจะนั่งแน่นั่งนั่งนั่งเอาปัดให้ด้วยไอ้สัตว์เอ้ย Okay, okay. โอเคโอเคด้นั่งแล้วแต่แล้วลาล่าก็ไม่มีที่นั่งมึงก็หรูแต่มึงก็ยังให้มันนั่ง <c oughs> ไอ้หี้เอ้ยถามจริงนะคือต้องการให้กุนนั่งจริงๆใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยคือมันนั่งไม่ได้อะมึงดูดิอ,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 อ่ะ,อ,ะอ่ะอ่ะเอางเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดียลาล่าไม่อยากนั่งทับทับปีคัสตาร์ดเหมือนกันไม่ฉันไม่ได้ต้องการจะนั่งทับคือฉันต้องการจะทําบางอย่างกับมันแต่แบบมึงดูดิมันเละเหมือนขี้เลยฮะแล้ว แล้วเราถามจริงนะมึงกินอย่างนี้ทุกวันหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยนี่อาหารเช้าก็ทุกวันเลยใช่ไหมเนี่ยดังนั้นโพรจริงลุกให้ลาลาา่านั่งบนเก้าอีอา้ทับบี้ของโพล่ข้าวสวยมึงแล้วโพล <c oughs> ่เฮ้ยเงยทไมต้องปเป็นกูด้วยอะ่ะมึงมามึงมานั่งให้โผลใจเลยอีดอกมึงมานั่งตรงนี้เลยเอากิดมึงก็เกิดไปเหอะมึงได้นั่งแล้วนีว่อีกูได้นั่งแล้วกูได้นั่งแล้วกูพูดจริงนะกูนั่งเด็กบนพื้นก็ยังได ตอนนี้โพก็ไม่มีที่นั่งแล้วพ่อมึงสิมึงบอกให้กูออกมาเองไม่ใช่เหรอสมน้ำหน้าให้มึงไปนั่งแดกที่อื่นก็ได้นะเพื่อนนั่งแดกที่อื่นพ่อมึงสิเดวกูก,กระโดดตายเลยพก็ไม่อยากนั่งทับทับบี้แคสต์ดเหมือนกันก็มันเล่นเหมือนขี้ลูกมึงอย่างนี้มึงคงจะนั่งลงนะอีกจัเ์เอ้ยอีสอดเอ้ยแล้วไอตัวเฮียนี่มึงมันน่าป็นเพอะไร มีนูดทำความสะอาดไมอยู่ใกล้จะสบายไดเลยม่เคยคิดทุกวันป้านเานี่ยมึงอ่ะลาล่ามีที่นั่งแล,ะละ้วล่ะอู้กูนึกว่ากูต้องไปบวชให้พ่อกูรอก,ก่อนมึงซะนี่เอ้ยไม่ลำบากกูแล้วไอ,ตอ้ตัดเอิร์ไอ้ตเอิ<ม>เอร์กูมีนั่ง<ะ>แล้วตัด <cụ> เอิเอรหมอลำชวอะไรอย่างเงี้ยเทเลทบี้มีที่นั่งกันหมดแล้วมึงพากูไปนั่งที่อื่นไม่ได้เลยไงอ่ะขยงโคแม่งเลยสัตว์เอ้ยแต่ว่าเทเลทบี้นั่งสลับที่กันหมดเลยฮะ เรื่องมากจังมึงเนี่ยแต่ให้กูสลับที่กันอีกใช่ไหมเนี่ยฮะหัวคุยหัวคุยจิงดังนั้นพวกเขาจึงเปลี่ยนที่กันกูไม่เปลี่ยนแล้วอีก